เริ่มต้นเดินทาง ครึ่งที่สองของวัน แบบว่า ครึ่งแรกก็ไม่หายเหนื่อย ตอนนี้กี่โมง
ตอนนี้ เที่ยงครึ่ง กำลังจะไป
ไปทะเลสาบนะเดี๋ยวต้องเดินลง
ทะเลสาบที่เราเห็นในภาพตอนเมื่อเช้านะ
ไม่น่าเชื่อว่าเราจะทำเรื่องนี้ได้สำเร็จ หลังจากพิชิตยอด summit และถ่ายรูปอะไรเรียบร้อยแล้ว เราก็อ้อยอิ่งอยู่บนนั้นสักพักหนึ่ง ทั้งการงีบหลับด้วยความอ่อนเพลีย และรอเพื่อนคนสุดท้ายของเรา ที่เดินทางมาถึงยอด summit ช่วงประมาณ 8:30 แต่สุดท้ายงานเลี้ยงก็ต้องเลิกลา เราบอกลายอดมงกุฎของราชินีลอมบอก และก้าวลงมาตามเนินซอมบี้อันแสนลาดชัน พลางคิดว่า เราขึ้นมากันได้ยังไง ในช่วงเวลาที่เราเดินขึ้นมานั้น แสงค่อนข้างน้อย แถมก่อนจะถึงยอด เราก็แทบจะไร้ซึ่งเรี่ยวแรงไปหมดแล้ว
ขึ้นมาได้ไงก่อน
นั่นเลย ขึ้นมายังไง
พอขาลงมันทำให้เราได้เริ่มพินิจพิจารณาและสังเกตสิ่งแวดล้อมรอบตัวมากขึ้น ทางเดินข้างหน้าที่ทอดยาวจากหินกรวดภูเขาไฟทั้งแสนลื่นและแสนชัน เราต้องสไลด์ตัวลงไปทีละนิดทีละนิด จริงการเดินลงแบบนี้มันก็เหนื่อยอยู่อีกแบบ เพราะว่ามันสร้างภาระให้กับหัวเข่าเป็นอย่างมาก และผมก็สัมผัสได้ถึงความสะเทือนเลือนลั่นที่อยู่บริเวณหัวเข่าของตัวเองมากไม่น้อย แต่ก็ต้องบอกว่าขาลงเนี่ยมันเร็วกว่าขาขึ้นเกือบ2เท่าเลยทีเดียว ผมได้เพิ่งเห็นเนินชันเนินแรกที่เราปีนขึ้นมาจากบริเวณที่ตั้งแคมป์ หินกรวดนั้นหนาขนาดที่ว่าเท้าของเราจมลงไปในกองกรวด มันก็อดไม่ได้ที่จะนับถือตัวเองที่สามารถฟันฝ่าของอะไรแบบนี้ขึ้นมาได้ แต่ก็อย่างที่ผมบอกไป Rinjani อย่าเจอกันอีกเลย
หัวเหนียวมาก ตอนนี้ ลงมา2 3แล้ว ทางลงมาจะง่ายกว่าแต่ว่า ปวดเข่ามากก็สไลด์อย่างเดียวเลย ตอนนี้ ขาลงคือ ทรหดอีกแบบหนึ่ง ตอนนี้ 10:30 เราเดินทาง <coughs> ตั้งแต่แรกสุดคือตี 1เอ้ยตี 2ออกจากเต็นท์ออกจากแคมป์ตี 2ไปถึง ยอด Rinjani ประมาณ 7 โมง เราก็ออกจากนู่น 8 7 โมงใช่ไหมก็ใช้เวลาประมาณ5 ชั่วโมง แต่ว่า ขาลง ออกจากนู้น 8:30 โดยประมาณ 10:30 นะ2 ชั่วโมงเอง ถึงเต็นท์แล้ว ถึงเต็นท์แล้ว การเดินทาง ยังไม่จบ อันนี้แค่ part แรก ของวัน เดี๋ยว เราต้องมีการแวะกินข้าวเช้าก่อน แล้วภารกิจต่อไปก็คือช่วงเที่ยงถึงบ่ายเนี่ยคือเราจะไปตั้งแคมป์ตรงทะเลสาบ ซึ่งจะเป็นทางลง ไอ้ที่เราเห็นผานั่นแหละ ผาลึกๆอ่ะ ใช่ดิ ซึ่ง ถึง 10 โมง ตอน 10:30 10:40 ออกเลยวะ สุดมาก
ผมวิ่งลงมา
ช้าครับ สุดยอด
ถ้ามาพร้อมกันผมวิ่งลงมา ชา
จบภารกิจ ครึ่งแรก เข่าเสื่อมหมดแล้วตอนนี้
เราแวะกินข้าวเช้าและข้าวเที่ยง ซึ่งลูกหาบทำให้เช่นเคย มันเป็นการเติมพลังงานระยะสั้นๆ ก่อนที่เราจะเริ่มต้น ภารกิจครึ่งหลังของวัน
ดูทางลงไป
โดยที่เรายังไม่ได้แม้แต่นอนหลับพักผ่อนอะไรใดๆทั้งสิ้น จากความสูง summit ที่ 3,726 เมตรเหนือระดับน้ำทะเล ลงมาสู่ที่ตั้งแคมป์ 2,600 เมตรเหนือระดับน้ำทะเล ตอนนี้เรากำลังจะก้าวลงไปอย่างทะเลสาบ Segara Anak ซึ่งอยู่ใจกลางแอ่งยุบของปล่องภูเขาไฟที่ความสูงประมาณ 2,100 เมตรเหนือระดับน้ำทะเล ในช่วงนี้เราเดินไม่ไกลมากนะครับ เราเดินประมาณ 4.7 โล 4.8 โลเท่านั้น แต่ว่าทางลงเนี่ยเป็นทางชันมาก และทางเดินช่วงลงไปทะเลสาบเนี่ยมีแต่โขดหิน นั่นทำให้การเดินลงแต่ละก้าวเนี่ย ค่อนข้างสะเทือนเข่ามากกว่าเดิมอีก ยิ่งเดินนานไปเรื่อยๆ ก็ยิ่งคิดถึงหมอกระดูกมากขึ้นเรื่อยๆ แม้ว่าเราจะออกเดินทางในช่วงหลังเที่ยงนะครับ แต่ว่าช่วงเวลานี้กลับมีหมอกลงจัด ทำให้เราแทบไม่เห็นวิวทิวทัศน์อะไรทั้งสิ้น
ครับเหนื่อยมาก เพราะว่า อีกประมาณ2โล3โล ถึงจะถึงทะเลสาบเพิ่งมาครึ่งทางจากแคมป์ลงมาตรงนี้ก็ 1 กิโล เป็นทางที่ชันมากมีแต่หินแล้วก็คือแบบว่า
ไปก่อนไหมล่ะ เขาตามไป
สะเทือน
พี่ไปแล้ว
ฮะ
ไปเลยปะ โอเคเดี๋ยว
เข่าสะเทือนมากเดี๋ยวเดินทางต่อละพักประมาณ5 นาทีเมื่อกี้
ผมจำไม่ได้ว่าตัวเองลงเขาอย่างต่อเนื่องครั้งสุดท้ายแบบนี้เมื่อไหร่ แต่มันเหมือนเป็นปกติธรรมดาธรรมชาติของมนุษย์เรา เมื่อเราเดินทางถึงจุดสูงสุดแล้ว ชีวิตมันก็ต้องลงมาบ้างเป็นธรรมดา ไม่มีใครที่จะสามารถขึ้นไปอย่างถึงจุดสูงสุดได้เรื่อยๆหรอก แต่อีกใจหนึ่งผมก็คิดอีกแบบ บางทีเราอาจจะไม่ได้ต้องการไปถึงจุดสูงสุดอะไรก็ได้ เราแค่ต้องการเส้นทางที่ราบเรียบ ใช้ชีวิตแบบราบเรียบ เดินสบายๆ ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องกังวล แบบนั้นอาจจะสุขที่สุดก็เป็นไปได้ แต่ก็นะ ชีวิตมนุษย์เราเกิดมาครั้งเดียว เราจะใช้ชีวิตแบบธรรมดาไปเพื่ออะไรกันล่ะ การหาอุปสรรคและความลำบากให้ชีวิต มันก็คือสีสันหนึ่งไม่ใช่เหรอ สีสันที่เรียกว่าประสบการณ์อะ
โอ้โหน้ำแห้งเหือด ตอนนี้เรา ใกล้ถึงแล้ว เห็นเล็กแล้ว แบบว่า เหนื่อยมากทะเลสาบใหญ่มาก แล้วก็เหนื่อยมาก พรุ่งนี้ต้องเดินอีกกี่โลนะ พรุ่งนี้เดินอีกเยอะลงเขา แต่วันนี้คือแบบหมดแรงแล้ว
เรามาถึงแคมป์ริมทะเลสาบช่วงเวลาประมาณ 4 โมงเย็น ซึ่งลูกหาบบางส่วนก็เดินทางมาถึงก่อนเราตั้งนานแล้ว เมื่อลองมองย้อนกลับไป เท่ากับว่าเราเดินทางมาไม่หยุดเลยตั้งแต่ช่วงตีสองถึง 4 โมงเย็น เป็นระยะทางมากกว่า 12 โล เป็นการเดินขึ้นไป 1,000 เมตร และเดินลงมาอีกประมาณ 1,700-1,800 เมตร แต่ความรู้สึกมันก็เหมือนครั้งที่เดินไปถึงยอด summit นะครับ เมื่อเราลงมาแล้วได้เห็นทะเลสาบที่กว้างไกลสุดลูกหูลูกตาเนี่ย มันก็ทำให้ใจที่แห้งเหี่ยวเนี่ยรู้สึกสดชื่นขึ้นมาบ้าง
อันนี้เรามาถึงทะเลสาบแล้ว เลขเหรอ
ช้าช้า
รีบไปไหน
ช้า
รีบเป็นจังเลยสามคนนี้
ปล่อยอู่อารยธรรมเรียบร้อยแล้ว
เอาไว้คนเดียวเลยเหรอ
เออแวะขี้อยู่อีกที
ปวดท้องกลางทาง
เอาแม็กกี้อ๋อ
เออ
ไม่ไหว
ข้างทางอะนะ
ข้างทางแล้วคือแบบไอ้ตรงที่แบกคือแบบเหมือนจุดนัดหมายว่าทุกคนต้องเปิดตรงนี้อ่ะ
นี่คือทะเลสาบ Segara Anak หรือตามภาษาท้องถิ่นภาษาอินโดนีเซียก็คือแปลว่าเด็กแห่งท้องทะเล ด้วยสีของทะเลสาบที่มีน้ำเป็นสีน้ำเงินสวยงาม ครอบคลุมพื้นที่กลางปล่องภูเขาไฟรินจานี ทะเลสาบที่นี่เนี่ยมีความสำคัญถึงขนาดที่ว่า มีรูปของทะเลสาบอยู่บนแบงค์ 10,000 รูเปียะเลยทีเดียว มองไกลออกไปบริเวณริมขอบทะเลสาบอีกด้านหนึ่ง จะมีภูเขาไฟขนาดเล็กนะครับที่ชื่อว่ากุนนงริจานี ซึ่งเป็นภูเขาไฟที่ยังไม่ดับ และยังคงมีเปลวควันกำมะถันลอยออกมาจากปากปล่องอยู่ตลอดเวลา แต่สิ่งที่เป็นไฮไลท์และของเด็ดของสถานที่แห่งนี้ก็คือ บ่อน้ำพุร้อนที่ให้เราที่มันเหน็ดเหนื่อยมาตลอด 2 วันเนี่ย ได้ไปนั่งแช่ผ่อนคลายกล้ามเนื้อที่มันตึงเปรี้ย ต้องบอกเลยว่าหลังจากเหน็ดเหนื่อยมาขนาดนี้แล้วเนี่ย สิ่งนี้คือ the best ของ the best จริงๆ
นี่ฮะ
เดี๋ยวล้างหน้าไปก่อน
Then you want to take a bath in the hot spring
น้ำ
with me?
ร้อนมันออกมาจากท่อ ซึ่งมีเครื่องทำน้ำอุ่นอยู่ข้างบน
ไม่ไม่ตรงนี้ไม่มี
อ๋อ ไอ้ข้างบนก็เป็นน้ำร้อนเหรอ
น้ำมนต์ร้อนครับ
อ๋อร้อนเหมือนกัน
นู่นนู่นนู่นข้างบนโจ้สระผมมาแล้วนั่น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 
เขาบอกข้างบนร้อนกว่า อันนี้ร้อนเบาๆอันนู้นร้อนกว่า
ร้อน ร้อนแล้วก่อน
ไม่ผมว่าอันเนี้ยร้อนร้อนแล้ว
เราแค่นี้แหละ แค่นี้ก็พอใจละ แค่นี้ก็ฟินละ
ความจริงมันจะมีบ่อน้ำพุร้อน มันจะมีบ่อน้ำพุร้อนอยู่ตรงนู้นอีกทีหนึ่ง
ขึ้นเลยอ่ะ ชี้แผนชี้
อินโดนีเซีย นี่ hot hot
Come on, come on, hot spring, hot spring,
come on come on hot hot
hot, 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 come on.
ใครที่มารินจานีนะก็ต้องมา
ใช่ใครที่มานี่ก็ต้องมาน้ำร้อน
น้ำพุร้อน น้ำร้อน เพราะว่าแหล่งภูเขาไฟนะ
ใช่ผมว่ามันเป็นน้ำที่ไหลผ่านเขาที่มันมีแบบความร้อนของภูเขาอะไรเงี้ยแล้วมันก็เลยออก
ใต้ดินมันเป็นลาวาไง
ใต้ดินไง
เออผมว่าผมเอา
และไอ้ทะเลสาบ
พร้อมกำมะถันด้วยเนี่ย
มันก็เป็นตาน้ำไปด้วย
อ๋อ
อันนี้มันไหลขึ้นมาใต้ดิน
เราสระผมเราจุ่มหัวหัวจะน่าจะไหม้นะ
ทีแรกผมก็ว่าจะสระอยู่แต่ผมเกรงใจเขาอ่ะ
เนาะมันแหล่งน้ำอ่ะ
Hot, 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 hot.
Hot and top top ก็ hot hot to take
Very hot.
This
very hot
hot and that very hot.
hot
Yeah.
Yeah.
ดี hot very hot
In the side mountain very hot, but in the waterfall very cool.
hot very hot
งงเด็กกูก็งงพูดมั่วแม่งหมดเลย
โอเค
มันจะร้อนแบบร้อนแบบไอ้นี่เลย
มันร้อน
หลังจากแช่เป็นไงบ้าง
โอ้ยสบายตัวครับ
อ่าใช่ร้อนจัดไม่แช่ขาจะสบายอันนี้แช่ตัว
แบบว่าหายเหนื่อยอะจากที่เดินทั้งวันอะ
อืมได้ล้างเนื้อล้างตัวแบบ
เออ นั่นสิ
โคตรสบาย
โดนน้ำครั้งแรกในรอบ2 วัน
เย็นคงเย็น
ทุกคนน่ะเหมือนกัน
เย็นคงเย็นไข่แล้วตอนนี้สบายหมดนะครับ
ทุกคนมาล้างอะไรเราไม่รู้เรื่องเราหนัก
กิจกรรมหนึ่งที่น่าสนใจ ของแคมป์บริเวณทะเลสาบ Segara Anak นะฮะ ก็คือการที่บรรดาลูกหาบชาวอินโดนีเซีย ประดิษฐ์เบ็ดตกปลาเพื่อตกปลาในทะเลสาบ ซึ่งพวกเขาก็มีวิธีการตกปลานานามากมายที่น่าสนใจมากเลยทีเดียว ซึ่งตัวผมเองก็ได้ลองไปตกปลากับเขาบ้าง และผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ นี่ไม่ใช่ปลาของผมนะครับ ผมตกไม่ได้
นี่คือข้าวเย็นวันนี้นะครับ จาก ทางไกด์ หรูหราหมาเห่าอีกแล้ว และแน่นอนต้องมีข้าวเกรียบกับเทมเป้นะครับ รับประกันคุณ รสชาติ เพราะมีการใส่กะหล่ำกับแครอท เหมือนทุกเมนู
การได้แช่บ่อน้ำพุร้อน กินลมชมวิว สูดอากาศริมทะเลสาบ มันทำให้เราตกอยู่ในหลุมของความสะอกสบายใจชั่วครู่ คืนนี้เราจะเข้านอนพักผ่อนกันอย่างเต็มที่ โดยที่เกือบลืมไปเลยว่า พรุ่งนี้มีเส้นทางมหาโหมดที่ชื่อว่าโทเลียนรอเราอยู่ เส้นทางเดินลงจากเขาระยะไกลกว่า 14-15 กิโลเมตร ลงจากความสูง 2,100 เมตรเหนือระดับน้ำทะเล ไปสู่ความสูง 900 เมตร แค่คิด ขาก็อ่อนแรงไปหมดแล้ว ฝากทุกคนกดไลค์ กดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ แล้วเราจะได้ไปที่ชอบที่ชอบกัน